เราหันให้ถูกโซนมันหันหน้าทางไหน ถูกแล้วใช่ไหม
48
จะฉีดน้ำแล้วมันซากหล่นลงมาใส่ครับมีไม่กี่หลัง อยู่ด้านบนแล้วหล่นไปทำให้ทรัพย์สิน
ดับเพลิงอยู่ตรงไหน
ดับเพลิง
ฉีดยังไง
ดับเพลิงเข้าสองทางครับ
ไปตรงนั้นก่อนเลยตรงจุดเกิดเหตุก่อนเลยครับ มีคนเนี่ย
ที่เราไม่มีระบบอะไรเลย
เนี่ยครับท้ายแบบนี้
เออ
พื้นที่แปลงไม่ที่ไหนเราก็ให้เราพูด จะละ
ฮะ
เดี๋ยวบอกว่าแก้
กว่าไปคุมอยู่นานเป็นชั่วโมงครับ
ชั่วโมง
ไอ้ล็อกนี้ล็อกเดียวนะครับตอนแรกแต่มันโดดข้ามมาช่วงตรงกลางโดดข้ามมาฝั่งนี้ร้านติดสายไฟก่อนครับ แต่พอมาติดสองฝั่งนี้แล้วไอ้ล็อกนู้นมันไม่มีดอกไม้ประดิษฐ์ก็สกัดง่าย ฉีดไม่ให้ข้ามซอยก็จบแล้ว
ตอนนี้ไฟยังไงตัด
มันต้องเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้ ร้อนมากครับบางที่ยังไม่ร้อนมากราคาก็ยังมี แต่ตรงนี้ทำให้ไฟเสริมและทำให้เรา อ๋อเป็นกระดาษใช่ไหม
การค้าขายจริง24 วัน
ก็ต้องมีแผนว่าหนึ่งได้พื้นที่มาแล้วคุณจะใช้ได้ ใช้เวลาเท่าไหร่ก็ต้องเอาคนมาประเมิน พอรื้อเสร็จแล้วจะทำอะไรเป็นอีกเรื่องนั่นเป็นข้อกฎหมายละระหว่าง คือวันนี้ทรัพย์สินอย่างเงี้ยเป็นทรัพย์สินของการรถไฟเดิม ทีเนี้ยเรื่องกระบวนการการแจ้งการรถไฟก็ต้องทำ กูรู้ น้ำลายกูนะ มันสนุก เชียร์ นะ ตำรวจนะครับ
พนักงานสอบสวน
ดับเพลิงที่ไหนก็ไฟไหม้ 4 ทุ่มเท่าไหร่นะ20 42นะครับ ก็ผมก็ดูจากข่าวจากเมื่อคืนแล้วแหละก็เห็นว่าไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับผม ก็ดูอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้จากที่ไปดูตามสภาพนะครับ คือวันนี้แผงที่มันเสียหาย บวกจะต้องปิดใหม่อีก 28 แผง รวมเป็น 84 แผง นะครับ การปิดตรงนี้ ก็มีก็ตามเราทำประกันไว้นะครับ หลังจากนี้นะครับ เมื่อมีการระบบสาธารณูปโภครอบๆข้างที่จะต้องจัดในเรื่องของแผนเรียบร้อย ต้องใช้ทีมที่มีมืออาชีพนะครับ เข้ามาดูเพื่อมั่นใจว่าในสิ่งที่เราคือ พื้นที่ ที่จะต้องทำต่อนะครับ ส่วนการรื้อนะครับเรื่องวางเนี่ยมีหลายส่วนที่พร้อมจะหล่นลงมา และมีเศษอย่างน้อยก็ต้องให้เกิดความปลอดภัยกับคนที่รีบดำเนินการวางแผนนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงเชยมีเงื่อนไขมีประกันอะไรนะครับ ส่วนที่จะต้องปิดหรือระยะสั้นเนี่ยก็ต้องเตรียมแผนนะครับ ในระยะสั้นเนี่ยคนที่เขา ไม่สามารถที่จะดำเนินขายในที่เดิมได้ เรามีจุดอื่นไหมที่จะชดเชย จะมีแผงว่างไอ้แผงที่มันไม่จ่ายตังค์หรือยังไงเนี่ยเอามากางให้หมดว่าเอ้ยเราเองอ่ะเราจะมีแผนตรงนี้อย่างไรนะครับ
เดินดูก็รู้ มันนานแล้วครับ
นี่ท่าน โครงการเดียวกัน ใช่ ข้อสอง เดียวนะ คือในเบื้องต้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสายไฟเนี่ยจะตกของเช้า นี่เขาก็แจ้งว่าไฟฟ้าเนี่ยเขาจะเร่งประสานกับการไฟฟ้าเลย ถ้าเป็นของมีนบุรีเนี่ยมันจะต้องมา เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยไฟเขาก็คือเปิดไฟทั่วๆไป
ขออนุญาต พูดภาพรวมก่อนนะครับเมื่อคืนนี้เวลา 22:12 น.นะครับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุเพลิงไหม้บริเวณตลาดนัด จตุจักรนะครับโครงการ 17 นะครับ ซอยแยก 9/2 3 4 9/2 9/3 และ 9/4 นะครับ จึง โดยสถานีดับเพลิงพหลโยธินได้จัดรถดับเพลิงเข้าระงับเหตุในเบื้องต้นนะครับรถดับเพลิงมาถึงเวลา 22:52 น.สามารถควบคุมเพลิงได้นะครับในเวลา 23:06 น.จนกระทั่งเพลิงสงบในเวลา 23:15 น.
สรุปเพลิงไหม้ประมาณระยะเวลาประมาณ 30 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะครับ จากการเข้าตรวจสอบพื้นที่นะครับปรากฏว่ามีร้านค้าโซนที่ได้รับความเสียหายนะครับเป็นโซนที่จำหน่ายเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะครับแล้วก็ มี สินค้า ประเภท ดอกไม้แล้วก็สินค้าเบ็ดเตล็ดนะครับรวมความเสียหายประมาณ 48 ห้องนะครับห้องหนึ่งก็ประมาณ 5 ตารางเมตรนะครับรวมพื้นที่เสียหายประมาณ 240 ตารางเมตรนะครับจากการตรวจสอบแล้วปรากฏว่าใน 48 ห้องที่ได้รับความเสียหายเนี่ยมีเจ้าของผู้เสียหายเนี่ยจำนวน 32 รายนะครับ แต่หลังจากเข้าตรวจสอบเบื้องต้นตอนเช้านี่ปรากฏว่ามีเหตุเพลิงคุเล็กน้อย เนื่องจากว่า มี กลุ่มความร้อนสะสมอยู่ในบริเวณลังกระดาษที่อยู่บริเวณชั้นที่อยู่ใต้หลังคานะครับปัจจุบันเจ้าหน้าที่ก็เข้ามา ฉีดน้ำ เพิ่มเติมทำให้เพลิงระงับเรียบร้อยแล้วนะครับขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ของ ตรวจพิสูจน์หลักฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในการเข้าตรวจสอบพื้นที่เพื่อหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้นะครับส่วนในความช่วยเหลือทั่วไปนะครับทางสน.บางซื่อเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยได้จัดชุดออกมาอำนวยความสะดวกในการรับแจ้งเหตุนะครับที่บริเวณสำนักงานตลาดนัดจตุจักรที่บริเวณสำนักงานตลาดชั้น3นะครับ ผู้ได้รับความเสียหายสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็หลักฐานที่ท่านเป็นเจ้าของพื้นที่ค้าขายนะ เช่นสัญญาเช่านะครับไป ลงบันทึกประจำวันแจ้งความที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มารับแจ้งเหตุที่บริเวณสำนักงานตลาดชั้น3นะครับในส่วนของ สำนักงานตลาดเนี่ยก็ มีการ ตรวจสอบพื้นที่เพิ่มเติมนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกในการใช้พื้นที่นะครับ โดยเฉพาะผู้ได้รับความเสียหายก็จะมีการประชุมกันนะครับว่าจะมีการยกเว้นค่าเช่าให้หรือไม่อย่างไร ซึ่งคาดว่าจะมีแนวโน้มว่าจะต้อง ยกเว้นค่าเช่าให้นะครับแล้วก็อาจจะ หารือกับผู้ได้รับผลกระทบว่าจะย้ายไปค้าขายในพื้นที่โซนที่ยังว่างอยู่ได้หรือไม่อะไรนี้ก็ อาจจะมีการช่วยเหลือต่อไปในส่วนของกรุงเทพมหานครโดยสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ฝ่ายสงเคราะห์ผู้ประสบภัยเนี่ยก็จะมีการช่วยเหลือกรณีเป็นผู้ที่ ได้รับความเสียหายเนื่องจากพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เช่าของสำนักงานตลาดกรุงเทพนะครับ จะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องประเด็นทุนประกอบอาชีพให้ส่วนหนึ่งนะครับ
ส่วนของการเยียวยาสำหรับไอ้ผู้ประกอบการที่มันเสียหายเนี่ยไวๆเลยเนี่ยเราจะช่วยยังไงเป็นสตังค์หรือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกเรื่องอื่นหรือยังไงฮะ
ก็ความเสียการเยียวยาก็อย่างที่แจ้งนะครับ เร็วที่สุดก็คืออาจจะต้องมีการยกเว้นค่าเช่าให้นะครับในส่วนของสำนักงานตลาด ในส่วนของผู้เสียหาย
กี่เดือนนะท่าน
อันนี้เดี๋ยวเข้าพรุ่งนี้จะมีการประชุมอนุกรรมการกันนะครับก็น่าจะนำเข้าที่ประชุมพรุ่งนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ทุนประกอบอาชีพนะครับก็ วันนี้ท่านแจ้งความที่สน.ก็จะได้ใบ ลงบันทึกประจำวันแจ้งความเป็นหลักฐานท่านก็เอาใบนี้ไปยื่นที่ฝ่ายปกครองของสำนักงานเขตจตุจักรซึ่งจะมาตั้งโต๊ะให้บริการควบคู่กับตำรวจนะครับแล้วก็ฝ่ายปกครองก็จะออกหนังสือรับรองเป็นผู้ประสบภัยให้แล้วก็จะท่านก็เอาใบนี้ไปยื่นที่ฝ่ายสงเคราะห์ผู้ประสบภัยของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ความช่วยเหลือส่วนนี้ไม่นานครับถ้าออกหนังสือได้เร็วท่านแจ้งความได้เร็วก็น่าจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเรียบร้อยครับ
ปัญหา ตลาดนัดจตุจักรเนี่ยที่ผ่านมามันมีไฟไหม้อยู่หลายครั้งแล้วก็ต่อเนื่องมาโดยตลอดคำถามก็คือมันมีการระบุว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรบ้างอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่สมบูรณ์บ้างไอ้ปัญหาเนี่ยดูแล้วมันไม่เลิกลาแนวคิดของผอ.เขตหรือตลาดจตุจักรเนี่ยมันจะมีการปรับปรุงแก้ไขในระยะยาวไหม
ในส่วนนี้ต้องขออนุญาตพูดภาพรวมก่อนนะครับที่ใครมาพื้นที่ส่วนนี้จะมองว่า ตลาดนัดจตุจักรโดยสำนักงานตลาดจะเป็นเจ้าของพื้นที่ทั้งหมดแล้วจริงๆไม่ใช่นะครับอย่างเช่น พื้นที่นี้มีเจ้าของผู้เช่าจากการรถไฟอยู่หลายเจ้านะครับอย่างตลาดนัดจตุจักรเนี่ยมีเพียง68 ไร่เท่านั้นเองที่เป็นพื้นที่ที่สำนักงานการตลาดของกรุงเทพมหานครดูแลส่วนพื้นที่อย่างอาคาร มิกนี่ก็ไม่ใช่เป็นเอกชนเจ้าอื่นมาเช่าจาก การรถไฟหรืออย่างเกิดเหตุล่าสุดที่โซนสัตว์เลี้ยงนี่ก็ไม่ใช่ของกทมนะครับอันนี้เป็นต้องไปดูว่าเป็นโซนไหนใครเป็นผู้เช่าต่อจากการรถไฟแต่ในส่วนของพื้นที่จตุจักรเนี่ยครับไอ้สำนักงานตลาดหรือตลาดนัดจตุจักรเนี่ยก็ในส่วนที่กรุงเทพมหานครดูแลทางท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานครก็มีนโยบายที่จะให้ตรวจสอบเรื่อง สายไฟนะครับท่านก็มีนโยบายที่จะให้ทางสำนักงานตลาดเนี่ยเข้ามาตรวจสอบ เนื่องจากว่าบริเวณนี้มีการ ก่อสร้างมานานนะครับสายไฟบางส่วนอาจจะชำรุดตอนนี้ทางสำนักงานการตลาดเนี่ยก็มีการเปลี่ยนสายไฟอยู่เป็นช่วงๆไปนะครับเป็นโครงการออกมาอันนี้ก็ในส่วนที่กรุงเทพมหานครทำได้นะครับแต่ก็ อย่างน้อยนะครับเราก็ต้องมีการประสานกับทางผู้เช่าพื้นที่นะครับที่จะต้องให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้เจ้าของผู้เช่านะครับที่จะต้องใช้ อุปกรณ์ไฟฟ้าสายไฟฟ้าที่ได้มาตรฐานซึ่งจะต้องมีการ ทบทวนแล้วก็มีการรณรงค์ครั้งใหญ่ไปพร้อมๆกันอันนี้ก็ เราก็ต้องทำให้เร็วที่สุดนะครับที่ผ่านมาเราประชาสัมพันธ์ไปแต่ก็มีบางส่วนที่ให้ความร่วมมือแต่ต่อไปเนี่ยอาจจะต้องมีการเข้าไปตรวจสอบเป็นรายบล็อกรายห้องเช่า ว่าปฏิบัติตามเงื่อนไขสัญญาเช่าหรือไม่นะครับ
เพราะตามที่ท่านผอ.ระบุเนี่ยมันเหมือนกับว่ามาตรฐานของการ maintenance หรือว่าดูแลรักษาเนี่ยมันไม่เท่ากัน เนื่องจากแต่ละคนมันเอาช่างมาทำกันเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเนี่ยมันก็จะอนาคตเนี่ยมันก็จะเกิดอีกแน่นอน
ครับ ครับอันนี้เข้าใจนะครับเนื่องจากว่าต้นทุนของผู้ที่มา ประกอบการค้าเนี่ยเขาไม่เท่ากันนะครับบางท่านอาจจะใช้ช่างที่มาตรฐาน มีความชำนาญนะครับแต่บางท่านก็อาจจะ เป็นช่างที่รู้จักกันทั่วไป ครับแต่อย่างไรก็ตามสำนักงานตลาดเนี่ยก็จะต้องลงมา ตรวจสอบและกวดขันโดยใกล้ชิดนะครับถ้ามีการเปลี่ยนสายไฟหรืออะไรอย่างนี้ต้องต่อไปต้องมีมาตรฐานมีการตรวจสอบโดยการไฟฟ้า รับรองความปลอดภัยให้อีกครั้งหนึ่งนะครับครับ
และในวันนี้มีตลาดที่ต้องปิดกี่โซนคะวันนี้
ปกติตลาดวันนี้นี่เปิดปกตินะครับก็จะปิดเฉพาะส่วนที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งประมาณ240ตารางเมตรแล้วก็บริเวณใกล้เคียงเท่านั้นนะครับซึ่งอาจจะเป็นทางเข้าทางอะไรซึ่งเชื่อมต่อกันเพื่อไม่ให้ผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ข้างในตอนนี้เจ้าที่อาจจะต้องใช้เวลาในการเข้าไปตรวจพิสูจน์หลักฐานอยู่ช่วงหนึ่งนะครับหลังจากได้ หลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็จะ เจ้าหน้าที่ก็จะส่งมอบพื้นที่ให้กทม.โดยสำนักงานตลาดในการบริหารงานต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับยินดีครับ